วันที่ 22 ตุลาคม 2568 สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอวิธีการเปลี่ยน Safety Belt เข็มขัดนิรภัย สำหรับรถยนต์นิสสันซันนี่นีโอ ของลุงรุ่นปี 2002 นะ มีขั้นตอนวิธีการเปลี่ยนอย่างนี้นะ อันแรกคือว่าต้องไปหา Safety Belt นะครับ มือสอง นะ มือสองที่เขาขายคู่หนึ่งประมาณ500 บาท เส้นละ250 บาท ที่ลุงเคยซื้อประจำ อันนี้คือเส้นที่ลุงเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ อาการของมันคือมันดึงไม่ขึ้น กลไกอาจจะจระบีมันแห้ง ลุงก็ไม่ขี้เกียจงัดออกมานะครับ งัดผิดข้างก็ลาน สปริงลาน <laughs> กระเด็นออกมาเลย <laughs> ก็คือไม่ต้องซ่อมนะครับ ถ้ามันติดก็เปลี่ยนเลย เพราะว่าไปหาซื้อ ของเก่านะ มันน่าจะถูกกว่ามันไม่ต้องเสียเวลาซ่อม นะครับ วิธีการก็คือว่าอันแรกหลังจากได้อะไหล่มาแล้วนะอะไหล่ของเก่านะ เราก็เลื่อนเบาะตัวเนี้ยเลื่อนไปข้างหน้า ไปให้สุดเลยนะไม่ให้เกะกะนะครับ เสร็จแล้วนี่ก็ค่อยๆใช้มือนะ งัดตรงเนี้ยฝาครอบเนี่ยมันไม่มีน็อตสกรูนะครับ งัดออกมาทีละข้าง แงะออกมาก่อนนะ แล้วก็ ฝั่งนี้พอฝั่งนี้หลุดข้างหน้ามันก็จะหลุดง่ายๆ ดึงแผ่นครอบเนี่ยนะ ตัวล่างเนี่ยดึงขึ้นมาเลย แต่ตัวบนนี้ไม่ต้องถอด ค้างไว้นะครับ เสร็จแล้วนี่ก็ เอาปลายไขควงเนี่ยนะครับ แงะตัวเนี้ย ปลอกตัวเนี้ย ให้มันหลุดออกมานะพอหลุดมาปั๊บไอ้ปลอกตัวเนี้ยมันจะหลุดมาจะเห็นหัวน็อต เข็มขัดนิรภัยอยู่ตรงนี้ ใช้ประแจเบอร์14อ่ะ ขันมัน ขันออกเลยนะ ครับขันออกเลย ไอ้ตัวล่างนี่ก็เบอร์14ตัวล่างเนี่ยนะครับเบอร์14แล้วก็เอา เข็มขัดนิรภัยเส้นใหม่เนี่ยเข้าไปใส่ในตำแหน่งเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาเนี่ย ดูว่าให้ริมเนี่ยที่มันเป็นสลักล็อกเนี่ยให้ริมตรงนี้มันสนิทกัน ตรงนี้นะครับที่ปลายแค่ควงชี้ กับตรงขอบประตูยางขอบประตูนะแล้วก็ขอบบนแล้วก็เนี่ยขอบบนซ้ายขวาให้มันสนิทกันอย่างนี้นะครับตำแหน่งสายพานนิรภัย ตำแหน่งเข็มขัดนิรภัยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอันว่า จบพิธีกรรมนะเปลี่ยนง่ายๆลองดึงดูซิ เห็นไหมไม่ติดละนะครับก็ใช้ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังบ้างตามสมควรเอาไว้เปลี่ยนเข็มขัดนิรภัยของท่านด้วยตนเองนะ หลักการมันก็คงจะคล้ายๆกันนะครับสวัสดีครับ